สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องรูปถ่ายกันนะคะ มีบางท่านสอบถามเข้ามาอยากให้ช่วยแนะนำเรื่องรูปถ่ายนะคะ ถ้าเราเข้ามาที่หน้า ดี วี program dot state dot gov ตัวนี้นะคะ นอกจากเราจะได้เห็น DV สองพันยี่สิบสาม Instruction แล้วเราจะเห็นตัว Photo Examples ด้วยนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปเราก็จะเจอหน้านี้ หน้านี้นะคะ จะมีคำแนะนำเรื่องรูปถ่ายของวีซ่าอเมริกานะคะ เดี๋ยวเรามาลองค่อยๆไล่ดูกันเลยเนาะว่าเขาจะแนะนำเราเรื่องอะไรบ้างนะคะ เอ่อ หน้าตรงนี้จะบอกว่าสัดส่วนของรูปถ่ายต้องเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกต้อง เอ่อ หัว ส่วนหัวเนี่ยจะต้องอยู่ตรง center นะคะ ไม่ ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาเนาะ แล้วรูปเนี่ยก็ต้องเห็นศีรษะเต็มเต็มศีรษะนะคะ แล้วก็เห็นผมด้วย แล้วก็สีหน้าค่ะ หมายถึงว่าการหน้าก็ต้องเป็น เป็นแบบธรรมชาติ ไม่ ไม่บิดเบี้ยว ไม่ทำหน้าเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนของขนาดรูปอะค่ะ จะเป็น สอง นิ้ว คูณ สอง นิ้วนะคะ โดยที่สัดส่วนของส่วนของศีรษะกับผมอะค่ะ จะเป็นประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ อันนี้คือคำแนะนำเนาะ เอ่อ แล้วก็ ตรงนี้จะบอกเป็น เป็นแบบ ดิจิตอล digital image นะคะ ก็คือเป็นรูปถ่ายดิจิตอลที่จะเป็นไฟล์ที่เราใช้อัปโหลดเข้าไป จะเป็น หกร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะคะ ส่วนของศีรษะเนี่ยจะเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งรูปนะคะ สองรูปนี้คือรูปถ่ายที่ถูกต้อง well composed photo composition examples คือรูปถ่ายที่ถูกต้องที่เป็นตัวอย่างได้นะคะ เราลองมาดูตรงคำแนะนำตรงอื่นดูนะคะ ตรงนี้คือ acceptable visa photos คือรูปถ่ายที่ถูกต้องนะคะ จะเห็นว่าทั้งสี่รูปนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือฉากด้านหลังเป็นสีขาว แล้วหน้าทุกคนน่ะสว่าง แล้วก็เห็นหน้าชัด เห็นหน้าชัด แล้วก็หน้าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปตามคำแนะนำในหน้าแรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรามาดูกันว่ารูปแบบไหนดี แบบไหนใช้ไม่ได้เนาะ รูปแรกคือเป็นรูปที่ใช้ได้ เครื่องหมายถูกตรงนี้คือใช้ได้ แล้วแบบไหนใช้ไม่ได้ล่ะ รูปนี้ถัดมามันเป็นยังไงคะ มืดไป คือทั้งภาพมันเหมือนมีสีเทาๆคลุมไว้เนาะ หน้าไม่ชัด รูปที่สองก็เหมือนมีสีฟ้าๆคลุมทั้งภาพเลย ก็ไม่ชัด รูปที่ถัดมาเป็นรูปเด็กยิ้มหน่อยๆอ่าผ่านหน้าชัดหลังฉากฉากหลังสีขาวนะคะ รูปสุดท้ายไม่ผ่านเพราะอะไรมีเงาอะค่ะอยู่บริเวณนี้เนาะ รูปนี้ไม่ผ่านนะคะดูดูรูปตัวอย่างที่ผ่านไว้เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะคะ ถัดมาเป็นคำแนะนำเรื่องแว่นตา ไม่อนุญาตให้ใส่แว่นตานะคะแม้ว่าจะเป็นแว่นสายตาก็ตาม นะคะ ถัดมาคือเรื่องขนาดแล้วก็ การวางองค์ประกอบของภาพอะค่ะคือส่วนศีรษะเนี่ยจะต้องอยู่บริเวณกลางของภาพเนาะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะคะ ดูตัวอย่างรูปที่ถูกต้องคือรูปนี้นะคะ ตัวอย่างที่ผิดขนาดศีรษะใหญ่มากเกินไปเนาะ ถัดมาคือตัวเอียงไปด้านหนึ่ง ถัดมาคือตัวเล็กเกินไปศีรษะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูปเนาะ และรูปสุดท้ายคือศีรษะขาดไป คำแนะนำของรูปก็คือจะต้องเห็นทั้งศีรษะแล้วก็เห็นผมนะคะ โอเคถัดมา เป็นเรื่องของ ความละเอียดแล้วก็คุณภาพของรูปนะคะรูปนี้คือชัด หน้าชัด เห็นรายละเอียดต่างๆชัดนะคะ บางท่านอาจจะถามว่าใส่เครื่องประดับได้ไหมเนาะก็ถ้าดูจากรูปนี้ก็มีต่างหูกับมีสร้อยคอนะคะก็คงจะพอได้ <laughs> นะคะแล้วก็ดูรูปที่ไม่ไม่ถูกต้องนะคะรูปที่ไม่ถูกต้องเช่นรูปนี้คือมันไม่ชัด หน้าไม่ชัดเนาะ รูปนี้คือมีเงา แล้วก็หน้าไม่ชัด รูปนี้คือ น้องก็ไม่ชัดนะคะหน้าน้องนะคะ แล้วก็รูปนี้ก็ไม่ถูกเพราะว่ามันรูปมันไม่เต็มไม่เต็มแผ่นนะคะมันจะมี สัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ถูกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนถามกันเข้ามามากเลยว่าไดคัตฉากไดคัตฉากหลังได้ไหมคะ ถามเยอะมากเลยจริงๆนะคะ เอ่อขออนุญาตตอบคำถามของทุกท่านด้วยหน้านี้เลยนะคะ unacceptable ค่ะ background ที่ crop ฉากหลังออกโดยการใช้ retouching tool คือการตัดฉากหลังออกด้วยด้วยด้วย tool ต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะทำให้ ส่วนของ หน้าของท่านศีรษะของท่านผมของท่านหรืออะไรมันบิดเบี้ยวไป ไม่ไม่เป็นรูปที่สมบูรณ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบตัดบริเวณศีรษะใบหน้าหรือว่าคออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ทำนะคะคำแนะนำคือ ให้ถ่ายรูปของท่านนะคะหน้าฉากฉากสีขาว นะคะแทนที่จะไปใช้พวกการไดคัตหรือการครอปฉากหลังเปลี่ยนสีนะคะอันนี้คือคำแนะนำในการถ่ายรูปของวีซ่าอเมริกาเลยจากเว็บไซต์ที่ถูกต้องนะคะ ถัดมาในเรื่องของการโพสท่าถ่ายรูปแล้วโพสยังไงดีนะคะ รูปที่ถูกต้องคือเนี่ยค่ะทำหน้าธรรมดาทำหน้าเป็นธรรมชาติ ก็อย่างหน้าคุณพี่คนนี้ก็คือหน้าเฉยๆเนาะ ยิ้มกว้างได้ไหม ยิ้มกว้างได้ไหม เดี๋ยวดูน้องคนนี้ยิ้มกว้างไม่ผ่านนะคะ ยิ้มกว้างเนี่ยมันก้ำกึ่งเนาะ รูปนี้ยิ้มไม่ผ่าน แต่รูปนี้ยิ้มไม่ยิ้มแล้วผ่าน อืม คือเขาเขียนว่า acceptable เพราะว่ายิ้มแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนรูปนี้ล่ะ unacceptable ไม่ผ่าน เพราะว่า อืม หน้าไม่เป็นธรรมชาติ อันนี้ก็ก้ำกึ่งเนาะ รูปนี้ล่ะ ไม่ผ่านเพราะว่าก้มเกินไป ไม่ผ่านเพราะเงยเกินไปนะคะ ศีรษะเอียง เอียงข้าง หลับตา ไม่ผ่านหมดเลยนะคะ นี่คือรูปถ่ายที่ถูกต้องเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ ทำหน้าแบบเรียบๆ ไม่บึ้ง ไม่ยิ้ม ยิ้มนิดๆก็ได้เนาะ ค่ะ ถัดมาเป็นเรื่องของ การแบบเหมือนการปกคลุมศีรษะหรือผมอะค่ะ ก็คือรูปนี้เป็นรูปที่ถูกต้องอะนะคะ ก็คือจะไม่อนุญาตให้ใส่ศีรษะ เอ่อ ขอโทษค่ะ ไม่อนุญาตให้ใส่หมวกค่ะ หรือว่าแบบเครื่องปกคลุมศีรษะ ปกคลุมผมใดๆก็ตามยกเว้นเพื่อเพื่อในทางศาสนาสำหรับบางท่านที่เป็นมุสลิมนะคะ หรือว่าสำหรับบางท่านที่ที่ต้องแบบคลุมศีรษะเนื่องจากเหตุผลทางด้านการแพทย์ ซึ่งมีเอกสารรับรองถูกต้องนะคะ อันนี้คือคำแนะนำสำหรับก็ถ้าใครที่ไม่ได้ต้องสวมอะไรที่ศีรษะก็ไม่จำเป็นต้องสวมนะคะ ปล่อยผมตามธรรมชาติ ฉากหลังเป็นอย่างไร สีขาวค่ะ เป็นสีขาวเรียบๆ ไม่มีเงา แล้วถ้าไม่ผ่านล่ะ แบบนี้ค่ะ ฉากหลังที่มีริ้วรอยของกำแพงแบบนี้ ถึงจะเป็นสีขาวก็ไม่ผ่านนะคะ ฉากที่เป็นสีฟ้าเลยก็ไม่ผ่าน ฉากที่เป็นวิว <laughs> ก็ไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ฉากที่ขาวแต่ว่ามันมันเป็นขาวตุ่นๆนะคะ แบบนี้ใช้ได้นะคะ ลองเทียบสองรูปนี้นะคะ อันนี้ขาวเลยขาวจั๊วะเลยที่เราเรียกว่าขาวจั๊วะนะคะ ขาวอย่างเงี้ยผ่าน ขาวตุ่นก็ผ่านนะคะ ขาวมีริ้วรอยของกำแพงอย่างเงี้ยค่ะ มี texture แบบนี้ไม่ผ่านนะคะ ต่อมาเด็กๆล่ะ เด็กๆถ่ายแบบไหน ทารก ทารกน้องทารกเบบีคนนี้ถ่ายแบบนี้ผ่านนะคะ คือไม่ต้องอุ้มน้องนะคะ ก็คือให้น้องนั่งหรือนอนนะคะ แล้วก็ น้องเนี่ย ปูผ้าปูสีขาวให้น้องนิดนึง ด้านหลังน้องประหนึ่งว่าเป็นฉากสีขาวเนาะ ปูด้านหลังให้เขานิดนึง สัดส่วนศีรษะทารกอะค่ะ แล้วก็ตำแหน่งของการวางตัวน้องอะค่ะ ก็จะเหมือนของผู้ใหญ่เนาะ ก็คือสัดส่วนศีรษะก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรูป แล้วก็ตัวน้องศีรษะน้องก็อยู่ตรงกลางของรูปอย่างเงี้ยค่ะ และตรงนี้เขามีบอกไว้ว่า ก็โอเคนะที่คือที่ตาของน้องอะค่ะ ก็คืออาจจะไม่ได้แบบเปิดกว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนผู้ใหญ่ คือบางทีเด็กกันนะคะ เราก็ควบคุมเขาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็คืออย่าหลับตา ให้ ให้เขาลืมตาหน่อยนะคะ อ่ะ เราแบบไหนที่รับไม่ได้ดีกว่าเนาะ มาดู เอาแบบ แบบรับได้ก่อน แบบรับได้ อันนี้คือเขาจะร้องไห้นิดนึงอะนะคะ แต่ว่าก็ยังรับได้อยู่ หนูน้อยคนนี้ตาแป๋วจ้องกล้องเลย โอเค รับได้นะคะ หนูน้อยคนนี้ ก็เขาทำหน้าแบบเด็กๆอะนะคะ ก็แสดงอารมณ์แบบเด็กๆ ก็รับได้นะคะ แบบไหนไม่ผ่านล่ะ น้องคนนี้ไม่ผ่านเพราะว่า ผมอะค่ะ มันมีเงาตกมาตรงผมเนาะ อาจจะต้องรวบผมหรืออะไรให้มันให้เงามันหายไปนะคะ หันหน้าเอียงข้างก็ไม่ผ่านนะคะ ต้องเป็นหน้าตรงเนาะ แลบลิ้นไม่ได้นะคะ ใส่จุกนมไม่ได้ ไม่อนุญาตนะคะ แล้วก็มีคุณแม่อุ้มก็ไม่ได้รับอนุญาต ดูตัวอย่างที่ถูกต้องแล้วก็จำไปใช้นะคะ ก็คือเป็นรูปน้องคนนี้ นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้องเนาะ ถัดมาค่ะ ลองดูซิว่า เขาพูดเรื่อง Digital Image Requirement นะคะ เขาต้องการอะไรบ้าง ถ้าเราต้องใช้รูปที่มาอัปโหลดในคอมพิวเตอร์นะคะ เขาบอกว่า เอ่อ รูปอะค่ะ ต้องมีขนาด สองคูณสอง นิ้ว สมมุติเราถ่ายเป็นรูปถ่ายมาจากที่ร้านแล้วนะคะ เราก็บอกเขาว่าเอารูป สองคูณสอง นิ้ว ฉากหลังสีขาวของวีซ่าอเมริกา เสร็จแล้วเราก็เอามาใช้สแกนนะคะ ใช้สแกนเนอร์สแกนด้วย เอา resolution อยู่ที่ สามร้อย พิกเซล ต่อนิ้วนะคะ เอ่อ มีอะไรอีก อันนี้ถ้าเป็นเรื่องของการสแกนก็เดี๋ยวอ่านได้ตามนี้เลยนะคะ ต้องอยู่ในรูปของ JPEG ไฟล์เท่านั้นนะคะ ขนาดเนี่ยต้องไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ เค บี นะคะ รูปก็จะออกมาคล้ายๆกับที่เราอธิบายกันไปก่อนหน้าเมื่อสักครู่นี้เนาะ ดูว่ามีอะไรอีก ก็อย่างสองรูปนี้คือรูปที่ถูกนะคะ เห็นไหมคะว่าฉากหลังเป็นขาวตุ่นแต่ไม่มีเงานะคะ ฉากหลังขาวตุ่นไม่มีเงา มีทำหน้านิดนึง แต่ทำหน้าเฉยๆดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัย make sure ว่ารูปจะผ่านแน่นะคะ เอ่อ ลองดูคำถามที่ถามบ่อยนิดนึงเนาะ เผื่อเป็นความรู้นะคะ How many photos must I submit with my visa application? อ๋อ อันนี้ถ้าเป็น DV สองพันยี่สิบสาม นี่เรา เรา attach ไปแค่รูปเดียวก็พอเนาะ How recent must my photos be? เขาบอกไว้ว่ารูปต้องมีอายุไม่เกิน หก เดือนนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ใน DV สองพันยี่สิบสาม instruction อยู่แล้วเนาะ How size must my photos be? ก็คือสองคูณสองนิ้วนะคะ อันนี้ก็ตรงกับใน instruction ทุกอย่างเลย How large should my head be in the photo? นะคะ ก็คือเขาจะบอกว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของรูปนะคะ ศีรษะจะต้องมีขนาดที่ตามที่เขาระบุเพื่อจะได้เห็นหน้าชัดเนาะ รวมๆแล้วก็มีอยู่ใน DV สองพันยี่สิบสาม instruction หมดเลย ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเนี่ย เข้ามาอ่านได้ในนี้นะคะ อันนี้เรามารีวิวให้ท่านดูคร่าวๆเนาะ โอเค เราจะปิดท้ายด้วยรูปนี้นะคะ เราอยากให้ทุกท่านจำภาพนี้ให้ดีๆ ว่านี่คือตัวอย่างที่ถูกต้อง บางท่านถ่ายภาพมาแล้วก็ไปเช็คกับเว็บไซต์ต่างๆ เช็คเว็บนี้ผ่าน เช็คอีกเว็บหนึ่งไม่ผ่าน คือบางทีเราใช้วิจารณญาณของเราโดยเทียบกับรูปตัวอย่าง ถ้าเรามั่นใจว่าขนาดถูกนะคะ ความละเอียดถูกนะคะ แล้วก็เราทำทุกอย่างตามที่บอกไว้ใน instruction เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เช็คเว็บที่หนึ่งไม่ผ่าน เช็คเว็บที่สองผ่าน เราจะเชื่อใครดี ก็คืออยากให้เชื่อวิจารณญาณของท่านเองนะคะ ถ้าท่านทำทุกอย่างถูกต้องตามคู่มือที่แนะนำแล้ว ท่านเทียบรูปของท่านเองนะคะ กับรูปตัวอย่างที่ถูกต้องนี้ ท่านว่าเหมือนไหมคะ ถ้าท่านคิดว่าเหมือน แล้วเช็คเว็บอีกเว็บหนึ่งผ่าน อีกเว็บหนึ่งไม่ผ่าน ท่านก็ตัดสินใจเลยว่าท่านจะใช้หรือเปล่า ฉากหลังขาวก็ได้ ขาวตุ่นก็ได้ สัดส่วนศีรษะท่านถูกต้องไหม ฉากหลังถูกต้องไหม มีเงาหรือเปล่า ถ้าท่านคิดว่ารูปของท่านก็มีลักษณะที่ถูกต้องตรงกันกับรูปที่ acceptable ในเว็บไซต์นี้นะคะ ท่านใช้เลยนะคะ บางทีเอ่อ ถ้ารอเช็คละเอียดมากๆ ทุกเว็บไซต์ต้องถูกต้องเป๊ะ บางทีก็อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ท่านอ่าน instruction นี้ประกอบด้วย หรือว่าท่านดูวิดีโอคลิปนี้ประกอบด้วย แล้วท่านก็ลองตัดสินใจดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอแบบอื่นที่มีประโยชน์เกี่ยวกับ DV สองพันยี่สิบสาม instruction เอ่อ เกี่ยวกับ DV สองพันยี่สิบสาม มาแชร์กับท่านอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ